สวัสดีครับน้องๆแฟนเพจทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับพี่มี นวัตกรรมใหม่มานำเสนอก็คือ กระดาษทด <laughs> หลายๆคนงงว่ากระดาษทดคืออะไรคืองี้ ในการทำโจทย์ สอบเตรียมทหารเนี่ยนะครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันทุกคนเลย มีปัญหาเหมือนกันทุกคนก็คือ กระดาษทด ส่วนใหญ่ก็จะใช้หนังสือกาสมุดทด กระดาษ A4 ทดแต่วันนี้พี่มีนวัตกรรมใหม่นะครับก็คือ กระดาษทดที่มันเป็นรูปแบบนี้นะอันนี้เราสามารถไปหาซื้อได้นะครับอย่างเงี้ยแล้วก็มาพับ เป็นอย่างเงี้ยมาพับ แล้วก็ พับมันจะเท่ากับ กระดาษ A4 32 แผ่น มันเท่ากับกระดาษ A4 32 แผ่นก็คือ ทดเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมาพับเป็นแบบนี้แล้วก็ เอาไว้ทดซึ่งมันจะประหยัดมากๆแล้วก็พลิกไปพลิกมาได้หน้าหลังได้ตลอด อันเนี้ยใคร กำลังหากระดาษทดอ่ะพี่แนะนำนะอันนี้เป็นกระดาษทดที่สมัยสอบพี่ใช้เองกับมือ แล้วก็พอมีกระดาษทดปุ๊บเราอย่าพยายามเขียนในข้อสอบเด็ดขาด เขียนในกระดาษทด เขียนเสร็จกาในกระดาษคำตอบนี้ มีขายที่เพจ กระดาษทดอันนี้นะครับมีขายที่เพจ แต่มีจำกัดเนาะมีแค่500แผ่น นะครับแผ่นละ4 บาทใครอยากได้ก็ inbox มานะเริ่มต้นอย่างต่ำก็คือ10แผ่นเพราะว่ามัน เราสั่งกี่แผ่นไม่รู้อะ ค่าส่ง40เราสั่ง10แผ่นก็ค่าส่ง40เราสั่งแผ่นเดียวก็ค่าส่ง40ฉะนั้นใครอยู่ค่ายกวิชา ใครเรียนอยู่บ้าน แนะนำให้สั่งไปเลย คุ้มค่าแน่นอนกระดาษทดใช้ทั้งปี ใช้ไปเลย12เดือนน่ะ ยังไงก็ใช้ดีกว่าไปซื้อกระดาษ A4 มันเปลืองกว่าอันนี้แผ่นละ4 บาท14 บาทใช้ได้ประมาณ1,000ข้อ โอเคไหม นะครับอันนี้หามาให้แล้วนะ แล้วก็พอทำเสร็จก็กาใส่กระดาษคำตอบไปเนี่ย box skill test อย่างนี้ ซึ่งมันควบคู่กันอันนี้พี่แนะนำนะครับกระดาษทดเราอาจจะซื้อเองก็ได้แถวร้านเครื่องเขียนมีเปล่าไม่รู้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ที่เพจมีขาย แผ่นละ4 บาท ขั้นต่ำ10แผ่น อาจจะรวมกับเพื่อนก็ได้แล้วมาซื้อ10แผ่นเอาไปใช้คุ้มค่ามาก แล้วก็ไม่ต้องพกกระดาษไปเยอะเดี๋ยวมันหาย อันนี้ใช้อันเดียวแล้วก็คิดไปยาวๆเลยนะครับก็ ใครอยากสั่งแผ่นเดียวก็ได้แต่ค่าส่ง40เท่ากันนะครับพี่มีจำกัดแค่500เนาะเพราะว่าพี่ทดลองเอามาใช้เป็นกระดาษทดที่พี่ใช้เองกับมือ สมัยที่พี่เรียนพี่เพิ่งเคยเจอเหมือนกันครูวันเขาเอามาให้ลองใช้ มันดีมากทุกคนนะครับก็คลิปนี้มาฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ที่หน้าเพจนะใครอยากได้กระดาษทด สั่งซื้อได้ที่ inbox เพจนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย